สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็จะมานะครับผมรีวิว L35 นั่นเองนะเพื่อนๆเป็นรถออฟโรดอีกหนึ่งคันนั่นเองนะเพื่อนๆที่ ถูกนำเข้ามาใน DLC นี้นั่นเองนะเพื่อนๆก็มีเงินซื้อก็จัดมาเลยครับผมนี่จัดมารีวิวอันนี้ยังไม่แต่งนะครับเดิมๆนะครับแต่ผมชอบคันนี้หนึ่งอย่างคือตรงที่ผมเห็นรูปทรงเนี่ยมันดูเหมือนจะแบบเอาตรงนะผมแอบติดลบกับมันนะครับผมเลยยังไม่อยากรีวิวไงผมเลยไปซื้อคันอื่นๆมารีวิวก่อนนะเพื่อนๆคันนี้นะเพื่อนๆโคตร ดีอ่ะ <laughs> ผมใช้คำนี้ในการดีอ่ะผมรู้สึกว่ามันสมบุกสมบันแล้วสมบูรณ์ที่สุดในบรรดาออฟโรดนะผมว่าออฟโรดจริงๆมันควรจะเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆแบบเนี่ยขี่แล้วก็รับดูดิเพื่อนๆดูดิข้างล่างนี่คือเนียนจัดอ่ะ ปกติเนี่ย Rockstar เขาจะมีการแบบว่า ใช้แผ่นเหล็กมาปิดบ้างเพื่อไม่ให้แบบว่าเพื่อไม่ให้เห็นช่วงล่างนะผมกับรถบางคันไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์คาร์หรือสปอร์ตนะเพื่อนๆแต่คันนี้นี่ก็ทำมาได้ค่อนข้างดีนะเพื่อนๆก็คือสวยเลยนะครับเหมือนรถในบ้านเราเลยนะโอ้โหใครที่แบบเป็นสายออฟโรดสายขี่เล่นก็น่าจะชอบนะคือความเร็วเนี่ยก็กลางๆเลยนะเพื่อนๆก็แบบไม่ได้ขี้เหร่นะถ้าสำหรับออฟโรดนะครับผม ก็คะแนนคันนี้นะตอนที่เดิมๆนะผมให้ไปที่แบบ9 เต็ม 10เลยนะคือเห็นรูปทรงเนี่ยมันดูธรรมดานะเพื่อนๆแต่ว่าจริงๆอ่ะเฮ้ยมันดีกว่าที่ผมคิดอ่ะมันดีกว่าที่ผมคิดจริงๆเพื่อนๆลองไปซื้อขับดูคือถ้าเพื่อนๆเน้นด้วยความแรงเดี๋ยวใช่ครับคันนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์เพื่อนๆนะครับผมแต่ถ้าเฮ้ยนับว่าที่ประสิทธิภาพแล้วก็ความสมบูรณ์ของตัวรถอะไรเงี้ยคือมัน balance นะเพื่อนๆรถมัน balance ครับ รูปทรงหน้าตาทุกอย่างมันไปด้วยกันนะเพื่อนๆคือไม่คิดนะว่าจะดีขนาดนี้นะตอนที่เห็นขายในร้าน Southern นะครับ เฮ้ยดีกว่าที่ผมคิดนะครับผมแม็กนี่ก็แบบเป็นอันนี้ผมไม่แต่งนะมันเป็นแม็กแบบตอนที่เราซื้อมันเป็นแม็กแต่งมาให้เลยนะผมไปดูดิเป็นหน้ายางที่แบบเราหาไม่ได้ในเกมนะผม โคตรสวยเลยอ่ะคันนี้ก็มีอยู่ในชีวิตจริงนะเพื่อนๆชื่อ Chevrolet S-10 นั่นเองนะเพื่อนๆนะโอ้ดูดิ ขับแบบขึ้นเขาก็ใช้ได้นะครับไม่ยังไม่ถึงกับขั้นแบบไม่ไหวนะยังไม่ถึงขั้นไม่ไหวนะครับ แต่ว่าคันนี้ถ้าเทียบกับคันอื่นๆถ้าแบบเป็นออฟโรดด้วยกันอาจจะแพ้นะผมว่านะอาจจะแพ้ครับเพราะว่าหนึ่งเลยความเร็วนะครับคือรถที่มัน balance มันจะต้องมันสมดุลเกินไปนะครับคือรถบางคันในออฟโรดเนี่ยมันมีทางเอ็นเอียงไปทางความเร็วควบคุมหรือแรงกระแทกหรือว่าการไต่เขาอะไรสักอย่างคือมันจะมีบางอย่างที่มันจะเหนือกว่าออฟโรดคันอื่นๆหรือว่าเป็นเอกลักษณ์ของตัวเขาเองนะเพื่อนๆแต่คันนี้เวลาพลิกเนี่ยเพื่อนๆเห็นเมื่อกี้ไหมคือมันเป็นอย่างนั้นครับเพราะว่าตัวรถมัน balance เนี่ยมันก็ไม่ได้แบบคว่ำไปเลยนะพลิกคว่ำจนแบบโอ้โหแบบควบคุมไม่อยู่เลยแรงอย่างเดียวควบคุมไม่ได้เลยแม่งพลิกตลบหลายตลบมันไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ คันนี้ก็ถือว่าโอเคครับ ถือว่าโอเคใช้ได้เลยครับผม ก็ลองหลังจากที่ลอง top speed ดูแล้วดูดิเพื่อนๆดูดิน่าเอาหน้าไม่มองไม่เห็นเนี่ย คือมันก็ไม่ได้เร็วอ่ะดูดิ เนี่ยสูสีกับพวกแบบว่า NPC ขับเลยถ้าต่อ NPC แบบข้างๆนี่พอๆกันเลยนะเนี่ยความรู้สึกผมนะ ก็ไม่ค่อยเร็วนะครับกลางๆนะครับผมยังไม่ถึงเข้าขั้นช้านะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราพาไปแต่งกันดีกว่าอาจจะดีกว่านี้นะครับอาจจะเพิ่ม speed อัตราเร่งต่างๆได้มากกว่านี้นะเพื่อนๆและเสียงท่ออาจจะลั่นกว่านี้โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปแต่งกันเลยครับผม let's go โอเคครับผมตอนนี้ผมก็มาแต่งรถเรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็อย่างแรกเราก็ไปแต่งเบรกกันเลยนะครับ นี่ bumper ครับผม ว้าวว้าวเฮ้ย เยอะใช้ได้นี่เยอะใช้ได้เลยนะแต่งได้แบบหลายแบบเดียว โอ้โหนี่แบบเป็นออฟโรดเต็มตัวนะออฟโรดเต็มตัวเลยอะ มันดูเหมือนแบบของฝรั่งเกินไปนะผมก็จะไม่เอาแล้วกัน ให้มันดูมีเหล็กๆดีกว่า กันชน จริงๆแบบเดิมสวยมากนะ เอาแบบนี้แล้วกันนะครับ โอ้ยสวยไปเลย มีนิดเดียวนะ bumper หลัง engine ครับผม จัดไป ท่อโอ้ยออกข้างรถส่วนใหญ่ในเพจเนี้ยที่มาเนี่ยออกข้างซะเป็นส่วนใหญ่นะที่เห็นแบบท่อแต่งได้ เอานี้แล้วกันนะฮะ ดูเฟี้ยวครับผมดูเฟี้ยวดี ว้าว โอ้แบบโป่งเนี่ยแต่งได้ด้วยนะฮะ เฮ้ย เดิมๆก็สวยนะแต่งโป่งได้อีกเหรออันนี้แล้วกันนะฮะมันจะดูเข้าหน่อย โอ้กระจังหน้านะฮะ เฮ้ย มันดูแบบให้มาดูแกร่งๆนะ ดูดันดูดันนะ นี่แบบนี้ไปเลย ฮูดโอ้ เฮ้ย เฟี้ยวจังอะครับอันนี้ใช่ท่อไหมเนี่ยไม่น่าจะใช่ใช่ไหม เป็นของแต่งเฉยๆนะ เฮ้ยเฟี้ยวจังอะมีแบบขวานกับไอ้นี่หน้ารถด้วยอะ เฮ้ยอันนี้มันดูดุดันเดี๋ยวเดี๋ยวมันดูอะไรไม่รู้อะอันนี้ดูกัน ไฟสีเนี่ยฮะสี ที่กัดเฮ้ยสีนี่คือไปยันแบบว่าฝากระโปรงไอ้ใช่ครับท้ายรถกระบะเลยนะ เฮ้ยอะไรเนี่ยลายอะไรเนี่ย โอ้ยอันนี้สวยอันนี้สวยครับโอ้นี่สวยเลยอ่ะ อุ้ย CWD เท่จังอะครับ เฮ้ยรถมันทำมาสวยนะลายหลังๆมาเนี่ยมันทำให้แบบมันทำไม่ค่อยจำเจนะผมชอบมากเลยอะ แบบแข่งก็มีนะโอ้ยแต่งแบบแข่งก็มีอะเพื่อนๆเฮ้ย ดุดันอะอันเนี้ยกับอันเนี้ยผมอยากได้มากเลยอะสวยมากเลยอะ เอาไหนดี โอ้ไหนดีเนาะ อันนี้แล้วกันนะ นี้แล้วกัน เลือกยาก สวยทั้งคู่เลย สีดำ สีดำแบบ metallic แล้วกันนะฮะไม่ใส่แบบคลาสสิกนะครับรอบนี้ยอมเปลืองตังค์นะฮะ ที่ไอรอนอะไรไม่เอา เราจะเอาสีดำดุๆไปเลย ดุดันดุดันใส่ลายคูเลยครับผมเฮ้ยดูดิเฮ้ยบอกข้างในเหมือนกระบะซิ่งเลยเพื่อนๆโอ้โห เฮ้ยโคตรเท่อะ ดิ ว้าว ดูดิเพื่อนๆดูดิ เท่จัดอะ เฮ้ยของแต่งมันเอาเรื่องนะฮะ ใส่แบบกระบะซิ่งดีกว่าครับใส่แบบนี้แล้วกันนะเหมือนกระบะซิ่งดีนะฮะ โอ้โหมีข้างบนด้วย อุ้ยเอาเมื่อกี้ดีกว่านะฮะ นี่เอานี้ แรลลี่ไปเลย อู้ข้างๆครับผมทางขึ้นเลยนะ เฮ้ยมันมีแบบว่าไอ้นี่ด้วย <laughs> มีแบบว่ากันดีดด้วยนะไม่เอาครับผมต้องดุดันนะ ไอ้ แบบโครงเหล็กโดดโหดเฮ้ยโลตัมเฮ้ยยังไม่ได้ดูเลย โอ้โลตัมอย่างนี้จะดีไหมเนี่ย ใส่ไปก่อนแล้วนะกันนะฮะถ้าไม่ดีเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนนะ นี่มันคืออะไรอะ ข้างหลังเหรอ คืออะไรเอ่ยผมแต่งไว้ก่อนแล้วกัน อาจจะแบบเป็นฝาท้ายไหมฮะแบบให้มันเปิดได้เปิดไม่ได้ อู้ สวยอะ ข้างหลังนี่เหมือนซ้ำกับรถอะไรบางรถอะไรสักยี่ห้อนะ เฮ้ยปิดได้ด้วยอะเฮ้ยเหมือนกระบะไทยเลย ว้าวเท่จัด เฮ้ยมันเท่จังอะครับใส่แบบไหนดีอะ หมูมันสวยหลายแบบเลย โครงเหล็กดีไหม เท่อะ เอออันนี้เท่อันนี้ก็เท่นะ เฮ้ย อันนี้ละกันมันเหมือนแบบปิดผ้าใบไว้นะ รอครับผม อันนี้เท่แล้วใช่ไหมมีอันที่เท่กว่านี้ไหม ว้าวว้าวว้าว นี่ไปเลย แล้วก็ใส่สีดำลงไปจริงๆหน้ายางเดิมไว้สวยนะฮะในอนาคตอาจจะได้เห็นแบบว่าหน้ายางเดิมนะฮะ <laughs> ยางกระสุนไม่ใส่ครับผมเปลืองไป โอ้ โคตรเท่ ไอ้ลองหน่อยดิ โอ้ยเสียงดุดันขึ้นนะฮะ เฮ้ย เฮ้ย feel อย่างได้เพื่อนๆคือแบบว่าขี่มันขึ้นอ่ะ ดูดิแต่ว่าเวลาแบบเลี้ยวเร็วๆนี่คือปัดนะดูดิ เหมือนแบบกระบะบ้านเราเลยนะ เฮ้ยแต่ว่าเท่อะ โหสวยจัดแต่งแล้วนี่คือรถใหม่ๆที่มานี่คือสวยทุกคันเลยนะที่ลองแต่งมาเนี่ย เฮ้ยคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะเนี่ยโหสวยมากเลยของออฟโรดอ่ะอัตราเร่งเนี่ยคือจะคนละ feel กับตอนที่เดิมๆเลยนะเพื่อนๆคือดีขึ้นเห็นเลยนะครับ โอ้บนถนนก็โอเค บนถนนก็ขี่มันนะ โอ้ซิกแซกมันๆเลยอย่างเงี้ยขี่ขับสีด้วยนะครับตามสไตล์ออฟโรดใน GTA นั่นเองนะเพื่อนๆโคตรมัน โอ้โห สุดเกิน ว้าว ไปครับผมเดี๋ยวเราพอไปไต่เขากันหน่อยยาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพลิกนะฮะ ต้องคอยคุมรถด้วยนะฮะ โอ้แต่ไม่รู้ว่าขี่โหลดสูงจะขี่มันแบบนี้ไหมนะ โอ้แต่โหลดต่ำนี่คือมันใช้ได้เลยนะฮะ โอ้ย โหมันมาก เฮ้ยไต่เขาดีขึ้นเลยแบบคือตอนแรก โอ้โหตอนแรกก็ดีนะผมว่า อันนี้ดีอันนี้ดี อันนี้ดีเลยนะโอ้โหแต่งแล้วนี่คือโอเคเลยคันนี้ราคาก็อยู่ในระดับผมให้ไปราคากลางๆแล้วกันนะครับเพราะว่าออฟโรดที่ถูกกว่านะครับและแรงกว่านะครับมันก็ยังพอมีไงเพื่อนๆแล้วก็บางคันก็ผมก็ยังมองว่าเออสวยนะแต่คันนี้ก็สวยสวยสำหรับผมนะครับ เฮ้ยหล่นน้ำไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้โห เบรกเลยอันนี้ผมเบรกเลยนะฮะกด S กด space bar เบรกเลยนะมันไม่หยุดนะโอ้โห นะฮะท่านผู้ชมครับทุกคนก็จะได้เห็นแล้วนะฮะว่า <laughs> ว่ามันเป็นยังไงนะโอ้โห แล้วขึ้นไม่ได้ด้วยต้องใส่วาร์ปจอบเอานะฮะเพื่อนๆโอ้ อะไรครับหน้าเป็นการรีวิวที่รถที่อนาถมากนะครับ <laughs> โอเคผมถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับเดี๋ยวก็ต้องไปงมหารถในน้ำแล้วกันนะฮะแล้วก็ รถเนี่ยคือแต่งแล้วดีขึ้นนะครับใครจะซื้อผมว่ามันกลางๆนะครับแต่ว่าสำหรับผมผมว่าดีนะครับผมส่วนตัวนะผมว่าดีเพราะว่า รูปทรงอะไรเอ่ยแล้วก็รูปการแต่งออกมาแล้วมันก็โอเคนะไม่ขี้เหร่เลยมันสวยกว่าที่เราคิดนะฮะโอเคผมไว้เจอกันใหม่ครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม วู้